คุณเป็นสามีฉันนี่ไม่ให้คุณทำให้แล้วจะให้ใครทำเรา
แม่ผมแม่ผัวของคุณ
ไม่ ถ้าอย่างนั้นฉันยอมไม่ดูแลตัวเองฉันไม่อยากให้เขามาทำร้าย
ทำร้ายก็ยังดีกว่าไม่ได้นอนนะฮะ
ไม่นอนก็ไม่นอน ไม่ให้ดูแลพิเศษหลังคลอดเดือนแรกด้วยเหรอฝรั่งไม่เคยทำแบบนี้อยู่แล้ว
ที่รัก วิชาพี่เลี้ยงคุณเป็นคนให้ผมไปเรียนตอนนี้คุณพูดถึงแต่ฝรั่งผีเป็นคุณเทพเจ้าก็เป็นคุณ
ไปเรียนวิชาพี่เลี้ยงเพื่อรู้วิธีการดูแลเด็กเรื่องบำรุงกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ตาย
ที่จริงนะให้ผมช่วยก็ไม่ตายเหมือนกัน
อยู่ที่โรงพยาบาลคุณก็เห็นแล้วว่าเขาบ้าแค่ไหนเขาไม่ยอมใช้วิธีฉันดูแลเด็กแน่
เฮ้ย
แม่ฉันผิดฉันยังว่าแม่ได้และแม่คุณทำผิดคุณว่าแม่ได้ไหมล่ะฮะ โอ้ยร้องไห้อีกแล้วแม่อุ้มเขาจนเคยตัวแล้วไม่อุ้มไม่ได้เลย
เฮ้ย นี่
แล้วคุณเขียนบันทึกให้ก่อนค่อยไปอาบน้ำ ยินจู ยินจูแม่มาแล้วมาแล้วจ้า
ที่รัก ตอนนี้คือวันที่ 20 เดือนพฤศจิกายน ปี 2018 ตอนตี 4ผมไม่รู้ว่าผมสามารถอดทนถึงพรุ่งนี้ได้ไหมเพราะว่า ผมจะตกลงไปในนรกเลี้ยงเด็กที่ไม่มีที่สิ้นสุด มีจุดจบไหม ใครจะไปรู้อยู่บนโลกใบนี้ ทรมาน